พร้าวกะทิกะทิย่อยตบๆอยู่จ้ะป๊าดเดือกลูก อืมอืม มันก็เปื้อนมือสิลูก อืม อืม อืมมีแห้งคักจ้ะ ไม่ใช่อันนั้น ไม่ใช่อันนั้นเพิ่นกินเบิดหมู่บ้านเพิ่นน่ะ นี่ล่ะจ้าบักพร้าวซื้อมาจ้ะแม่ดวงก็จะ เชาะเบิ่งเด้อบัดนี้เด้อว่าสิเป็นจังไดหนูออกไปไกลแม่ดู เดี๋ยวแม่สิเชาะเชาะเบิ่งก่อนว่ามันเป็นจังไดเนาะ พร้าวกะทิเนาะจ้ะ อืม เบิ่งดูล่ะ อืมมันเป็นจังไดโอ้ มาเคาะยากเคาะซ่าแต่เนาะบัดนี้นะ อืมอืม สิเป็นจังไดเนาะข้าวกะทินี่เนาะสิบ่ม่วนเบิดติว่าสิได้กินหั้นนะ โอ้ยฝุ่นเต็มเลยจ้ะ เคาะเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย โปกโปกอยู่บัดนี้อ้าวๆๆเบิ่งก่อนเบิ่งก่อนเบิ่งก่อน ไปไปสิพาไปเปิดชวกเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ มาจ้ะบัดที่นี่แม่ดวงได้สั่งซื้อมาจากเพจหนึ่งจ้ะเพจของคุณแม่สาวบ้านสวนเนาะค่ะเนาะแม่ดวงก็ได้สั่งซื้อนะเพิ่นเห็นเพิ่นกินอยู่บ่เซาว่าซั่นซะคิดอยากว่าซั่นซะมื้อนี้ก็ได้น้ำแดงเนาะจ้ะเนาะได้น้ำแดงมาเนาะค่ะเนาะแล้วก็สิมาพาเบิ่งเด้อจ้ะเนาะเห็นเพิ่นกินหลายก็คิดอยากนำเพิ่นเท่านั้นล่ะจ้ะมาเว้าแล้วเฮาก็มาลองชิมลองกินกันเบิ่งอีหลาถอยแม่เด้อลูกเด้อ มันสิเป็นจังไดแท้ อุ้ยแต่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 เอ้ยไปเบิ่งน้ำมันน้ำมันย่อยตบๆอยู่พุ่นน่ะ โอ้ยจะได้สิกินโอ้ยเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย เอ้ยหล่นเฟียเฟียเลยบัดที่นี่นะ เบิ่งแน่พุ่นน่ะจ้ะ พุ่นน่ะจ้ะ มะพร้าวกะทิกะทิย่อยตบๆอยู่จ้ะ ป๊าด กะทิค่ะกะทิเนี่ยจ้ะ มาจ้ะมากินนำกัน เบิ่งพุ่นน่ะ มากินด้วยกัน อืมอืม มีรสชาติออกหวานๆอีหลาเฮ็ดจังไดแม่สิตั้งได้บัดที่นี่นะ เอาหยังมาตั้งบัดที่นี่ ลูกก็อยากได้พี่น้องเป็นจังไดลูก เป็นจังไดลูกล่ะเอามานี่เป็นจังได
น้ำมะพร้าว
มันมันอีหลามักน้ำมะพร้าวอีหลานึกว่าน้ำมะพร้าวเนาะค่ะเนาะอันนี้มันเป็นน้ำกะทิลูกกะทิกะทิมะพร้าวนะลูกนะ อันนี้อันนี้อันนี้ เฮียเฮียเฮีย ลูกข่อยมักน้ำมะพร้าวแห้งเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งเบิ่งสิให้เบิ่งเอ้ยลูกข่อยก็สดน้ำแดงเอามาลูกหลานมันไม่เฮาสิมาสู่กินสองคนเฮา เบิ่งจ้ะมันก็สิเป็นเหนียวตุยๆจังซี่จ้ะเนื้อมันก็สิเป็นฟูๆจ้ะอันนี้มันเฮาก็ฟูเนาะค่ะเนาะ อืม วางลงลูกวางลง บ่ต้องใส่น้ำแดงก็ได้บ่ต้องใส่ลูกเด้อวางไว้ อืมกินบ่อืม อ่ะอ่ะ
ที่เนี่ย
อืม มันจะออกหวานๆหน่อยๆค่ะ อ่ะลูกอ่ะ อืม สาวหลาข่อยบ่มัก ไอ้หลาเขาใจบอกข้าวมะพร้าวน้ำหอมมั้ยจ้ะ ที่จริงนี่ก็เป็นมะพร้าวน้ำหอมแหละแต่ว่ามันเป็นมะพร้าวอัน กะเพรากะทิ อืม มันดีต่อสุขภาพ เห็นเพิ่นกินเนาะจ้ะเนาะ อืม อืม <laughs> ต้องก็ไปเลยโลก อืมอืม มันก็เปื้อนมือสิวะ อืม อีหลาอย่าไปเห็ดเสียดายน้ำน้ำมันกับข้าวแม่ นี่จ้ะตุ๋ยมากิน เอาน้ำแดงมาใส่หวานหอม มันคือว่า มันแสบอยู่ แต่มันเป็นประโยชน์ล้วนๆเลยนะคะ มันเป็นประโยชน์ต่อเฮา ล้วนๆเลยจ้ะ น้ำมะพร้าว มันมะพร้าวเนาะ อืม มีแห้งคักจ้ะ ไม่ใช่อันนั้น ไม่ใช่อันนั้นเพิ่นกินเบิดหมู่บ้านเพิ่นน่ะ <laughs> หืม ข่อยก็เคยซื้อน้ำเหล้ามากินหลายเทื่อแล้วล่ะ ข่อยก็คิดอยากอีกคือเก่า กินอะไรน่ะ หน่วยนี่มันบ่ทันได้ฟูแห้งปานใดจ้ะ ถ้าฟูแห้งๆมันสิบ่ได้ขูดยากปานนี้เด้ มันยังบ่ได้แก่แห้ง บ่แม่นหรอกพี่ คล้ายๆว่ามันยังบ่ทันได้แบบว่า ความนิ่มของมันน่ะนะ จริงคันแม่นหน่วยใดแบบเปลือกดำๆอ่ะเปลือกดำๆมันจะฟูแบบ กินง่าย ที่แรกแม่ดวงกินเธอแรกเธอตกใจที่กันนี่จ้ะ อืมตกใจ เพราะที่นี่เขาได้กินดูๆแล้ว เขาหูรสชาติของเพิ่นแล้ว เขาก็สิมักจับ แต่ลูกแม่ดวงเข้าใจว่าน้ำมะพร้าวเข้าใจว่าน้ำมะพร้าวธรรมดานะ เพิ่นก็ฟ้าวมากิน คันมากินแล้วเพิ่นบ่มักกินนี่จ้ะ มันก็เลยไปเลย มันฟูบ้านเบิดเถอะ มันสิเป็นคืออัน มาจ้ะมากินใหม่ว่าหันไปซอมเบิ่งลูกจ้ะ ลูกแล่นออกไปข้างนอก อือหือ อืม คือหน่วยนี่นั่น ตามที่แม่ดวงกินเนาะ เพิ่นกำลังเริ่มเป็น ยังได้กิน ของมะพร้าวน้ำหอมอยู่จ้ะ มีประโยชน์ค่ะ อืม ผู้ใดอยาก ลองว่าเป็นรสชาติจังใดก็ไปหาสั่งซื้อกินเด้อจ้ะ ของเพิ่นแซ่บอยู่เด้ เอาไปเข้าตู้เย็นไว้แต่กินกับของหวานต่อจ้ะ มื้อนี้มื้อนี้ก็ลาแล้วเนาะค่ะเนาะ พาพี่พาน้องมากินลองเบิ่งแล้วจ้ะน้ำมะพร้าวกะทิเนาะจ้ะเนาะ กะแซ่บกะหยังค่ะมื้อนี้ขอตัวก่อนนะคะเด้อสวัสดีค่ะ